สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ วันนี้มาอยู่กลางแจ้งนะ อยู่กลางแจ้งนะคะ พอดีมารีปลูกไอ อกวักด่างขาวออโบนะคะ อยู่กลางแดดวันนี้ จะตัด ยกยอดชำนะคะสวนมารีเนาะ โอ้ยมันก็อยู่กลางแดด กลางแดดเดี๋ยวจะให้ดูทีละยอดเผื่อท่านไหนอยากได้ ใกล้กล้องไกลไปไหมเผื่อท่านไหนอยากได้ ตัดสดไปเนาะนะคะ ดูซิมันจะตัดยังไงโอ้ โอเคโอเคได้ ไม่ใส่ถุงมือไม่ได้นะมารีแพ้มากเลย พวกประเภทกวักเนี่ยแพ้ยาง แบบชนิดแบบ <coughs> เนี่ยคันในมือยังไม่หายเลย นะคะ พวกกวักเนี่ยแพ้มากๆ วันนี้มาพบกันกลางแจ้งวันนี้มาพบกันกลางแจ้ง มาดูลาดราวว่ามันจะออกไปในลายไหน ตรงนี้แหละ โอ้ย นี่ หน่อที่หนึ่งเดี๋ยวมารีจะเอาไปตรงที่ร่มๆหน่อย เดี๋ยวจะพากล้องไปตรงที่ร่มๆก่อนเดี๋ยวตัดออกจากกอก่อนนะคะเดี๋ยวตัดออกจากกอก่อนเนาะ เดี๋ยว ตัดออกจากกอก่อนเดี๋ยวให้ไปเลือก โละกอเลยนะคะ ความสวยของแม่ไม่ต้องละ ของต้นแม่ไม่ต้องละ เพราะว่า มารีก็ถ่ายลงหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้ลงแบบว่ามีขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะกวักด่างขาวออโบนะคะ เดี๋ยวมารีก็จะไปให้เลือกในคลิปทีนึง ถ้าตัดสดเนาะ มารีก็จะโลกกอ เพราะว่าเขาเป็นอะโลคาเซียนะเขาเป็นอะโลคาเซียเสร็จแล้วก็ เหมือนพวกอะโลเลย วันนี้มาชมคลิป กวักด่างขาวออโบนะคะ ตัดยกกอเลยนะคะ ตัดยกกอเลยกล้องใกล้ไปเปล่า ถ้าไกลไปก็เสียงไม่ค่อยได้ยิน นะคะ มารีก็มีปัญหาเรื่องเสียง เพราะว่า ซื้อไมค์มาแล้วใช้ยังไม่คุ้มเลยพังแล้ว นะคะเกือบ 2,000 แป๊บเดียวก็พัง โอ้ได้เป็น10หน่ออยู่ นี่ถ้าไม่ตัดนะคะกอจะใหญ่ไปเรื่อยแล้วก็แตกหน่อไปเรื่อย นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แต่ที่จริงว่าจะตัดนานแล้วว่าจะตัดทำจำนวนนานแล้วล่ะ สวยไหมสวยนะ อ่ะสวย กวักด่างขาวออโบนี้ ถ้าเป็นไม้ไข่นะ เล็กๆอ่ะจะไม่ด่างนะ แล้วพอแก่ตัวแล้วจะด่างนะคะ กวักด่างขาวออโบเนี่ย นะคะ รอขึ้นใหม่นะเธอ โอ้โหกระถางนี่ ยกไม่ได้เลย แต่มารีขอแบบรับด่วนๆนะคะ เพราะว่าบ่ายๆมารีก็จะชำแล้วนะคะ มารีขอแบบถ้าท่านไหนจะรับนะก็ขอแบบด่วนๆนะคะว่ารับ นะคะ รับแล้วก็พร้อมโอนเลยนะคะเพราะว่าบ่ายมามารีก็จะ ลงกระถางละ นะคะ บ่ายก็จะลงกระถางละ นะคะ เป็นประเภทอโลเนี่ย พูดถึงว่าขายตัดสดมารีก็ขายอยู่นะ พวกหูช้าง กระดาษด่างขาวอย่างเงี้ยนะคะก็ชำประเภทเดียวกัน นะคะ ชำประเภทเดียวกันเลยนะคะ ชำประเภทเดียวกันเลย เพราะว่ามารีก็ขายตัดสดอยู่ บางต้นก็มีสองหน่อนะมารีก็ขอแบบ ราคา นะคะเดี๋ยวมารีขอไป เข้าร่มก่อนเนาะเดี๋ยวไปติดเบอร์ก่อนนะ คะ กวักด่างขาวออโบนะคะ จ้าเสร็จแล้วก็ มารีหั่นเสร็จแล้วหั่นจากต้นเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูทีละต้นนะคะ ต้นที่หนึ่งเลยนะคะต้นที่หนึ่งกวักด่างขาวออโบนะคะ ต้นที่หนึ่ง190 บาทนะคะด่างตรงไหนไหมมารี นะคะ ด่างตรงไหนไหมนะคะก็จะประมาณนี้ถ้ากวักด่างขาวอัลโบนี้คือขออธิบายนิดนึงเนาะก็อธิบายไปแล้วล่ะในตอนที่ตัดนะคะก็คือ เราจะต้อง เลี้ยงให้เขาให้ได้อายุแล้วเขาจะด่างจัดนะคะด่างจัดนะคะต้นที่หนึ่งนะคะต้นที่สองนะคะ ก็150 บาทนะคะ ก็จะมีแต้มตามนี้นะคะ150 บาทนะคะก็ โหหน่อยาวเนี่ยอ่ะ ไม้บรรทัดลืมอีกแล้วเพราะว่า กำลังอีลุงตุงนางกับการหั่น150ต้นที่3นะคะ150ต้นที่3นะคะ เอาออโบนี่คือจะต้องให้เลี้ยงให้ได้อย่างที่บอกนะคะ ต้นที่4นะคะต้นที่4นะคะ ต้นที่4นะคะ150นะคะ150นะคะ ต้นที่5นะคะมารีขอไม่เกินบ่ายนะเพราะว่ามารี บ่ายประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ยอดโอนนะคะก็คือแบบ มันจะต้องลงกระถางวันนี้เลยนะคะ เราก็จะไม่ค้างคืนเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ห่อไว้ไง นะคะต้นที่4นะคะ โอ้นี่ที่5นะคะที่5นี้250เอ้ย220นะคะมารีจะติดป้ายไว้ตามนี้ทุกกระถางไอ้ทุกต้นเลยนะคะไม่มีเพี้ยนนะคะไม่มีเพี้ยน นะคะ ที่6นะคะมีลูกติดไปด้วยไม่กล้าหั่นออกนะคะมีลูกติดด้วย250ต้นที่6นะคะต้นที่6นะคะ250นะคะต้นที่6นะ คะนี่เลยนะคะ จะมีแต้มทุกใบ ไม่ใช่ทุกใบ แต้ม อันนี้ก็คือจัดหน่อยนิดนึง190ต้นที่10นะคะ190ต้นที่10นะคะ 280ต้นที่7เอา รัดคิวก็ช่างมันเถอะเพราะว่าติดป้ายไว้แล้ว <laughs> นะคะรัดคิวเบอร์ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าติดป้ายไว้แล้วนะคะอันนี้จัดมาก นะคะจัดมากนะคะ ต้นที่7 280นะคะมีหน่อด้วยนะคะ280นะคะ มีหน่อด้วยนะจัดนี่ นะคะ แล้วก็ อันนี้ ต้นที่8นะต้นที่8มีเบอร์ทุกต้นนะคะไม่ต้องห่วงว่าเราจะสลับเบอร์ให้ ต้นที่8นี้190นะคะ แล้วก็ ต้นที่9 180นะคะ180นะคะ ต้นที่9เนาะ นะคะ ต้นที่9นะ ไม่ได้ล้างเลยนะคะคือมาอย่างไงก็อย่างนั้นเลย ตัดออกจากกออย่างไงอย่างนั้นเลยนะคะ ที่10ไปหรือยังเอาที่11เลยที่10อยู่ตรงไหนไม่รู้ลืม <laughs> เพราะว่าติดเบอร์ตามต้นแล้วค่ะ11 11ไม่เกี่ยวกับนับ1ถึง10ละ นะคะ11 11 390นะคะเพราะว่าเขามี2 3หน่อนะคะมี3หน่ออย่างนี้390นะคะ3หน่อหน่อที่1และหน่อที่2นะคะหน่อที่3หน่อใหญ่นี่นะคะ ความด่างความด่าง นะคะ แล้วก็12 12หน้านี้12นี้390เหมือนกันนะคะ12นี้390เหมือนกันนะคะ2ต้นแล้วก็1หน่อใหญ่นะคะ390นะคะ แล้วก็ ไปต่อนะคะ13นะคะ13 13 13ก็390มี2หน่อเหมือนกันนะคะไม่อยากแยกออกเพราะว่าเขายังสดเกินไปนะคะ390นะคะ กวักด่างขาวอโบนะคะ แต่จะให้จัดกว่านี้ต้องเลี้ยงเพิ่มอายุนะคะ14นะคะ14อันนี้จัดมากเลย14 14เอาไป290นะคะเพราะมีหน่อเดียวเดี๋ยวหน่อนี้ก็จะตัดเลยไอใบเนี้ย นะคะใบนี้ส่งไปไม่จะตัดนะคะ เพราะไม่โอเค